พระสันติ เพื่อนพระปีนเสา จี้ถามอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรม มะม่วงโตจากเม็ดหรือโตจากอะไร เรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงในโลกโซเชียลอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ โดยเมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในรายการโหนกระแสดำเนินรายการโดยพิธีกรดังหนุ่มกรรชัย พูดคุยกรณีพระระดับพระอาจารย์สี่รูปรวมตัวกันออกมาคัดค้านการสอนธรรมของอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมว่าเป็นการสอนธรรมะที่ไม่เหมาะสมทำร้ายพระสงฆ์ให้ได้รับความเสื่อมเสีย โดยหนึ่งในพระที่มาร่วมในรายการวันนี้คือพระอาจารย์สันติ ผู้ดูแลสำนักวิปัสสนาสันติสถิตธรรมที่เคยเดินทางมารายการโหนกระแสแล้ว แต่ไม่ได้เข้ามานั่งในรายการครั้งก่อนมาในฐานะเพื่อนของพระธีระหรือพระปีนเสาเนื่องจากเป็นพระที่สนิทสนมกัน แต่วันนี้บอกว่าขอมาทำหน้าที่แทนพระปีนเสาในการตอบโต้กับพระอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมช่วงหนึ่งของรายการพระสันติพูดคือการที่อาจารย์เบียร์ออกมาพูดเรื่องการปลุกเสกพระเครื่องเป็นอวิชชาเป็นเดรัจฉานวิชาพร้อมเปิดคลิปของอาจารย์เบียร์ในรายการโดยอาจารย์เบียร์ชี้แจงว่าสิ่งที่พูดได้แยกแยะเป็นสองกรณีการทำพระเครื่องเฉยๆไม่ได้ผิดแต่ทำพระเครื่องอวดอ้างพุทธคุณว่าจะทำให้รวยมีอภินิหารอะไรต่างๆอันนี้ผิดแน่นอนนอกจากนี้พระสันติก็ได้ถามอาจารย์เบียร์ว่ามะม่วงโตจากเม็ดของโตจากอะไรทำให้ทุกคนในรายการงงโดยขณะหนุ่มกรรชัยถึงกับกุมขมับบอกว่าครั้งที่แล้วพระอาจารย์ปีนเสาถามลูกนี้มีกี่วันรอบนี้มามะม่วงอีกแล้วสันติตอบว่ามะม่วงโตจากเมล็ดอาจารย์เบียร์จะแย้งว่าไม่ได้ตัดคลิปแต่ในเมื่อคลิปมันเป็นอาจารย์เบียร์นั่งพูดอยู่จะบอกว่าคนอื่นทำมันก็มาจากสิ่งที่อาจารย์เบียร์พูดอยู่ดีเป็นต้น